ทุกคนครับ วันนี้เราจะคุยกันในเรื่องของธรรมะก่อนนอนสำหรับคนหาเงินนะครับ เราไม่ได้สอนให้หลุดพ้นจากเงิน แต่เราจะชวนกันไม่ทุกข์เพราะเงินครับ เราจะใช้เวลาสั้นๆนะครับ เพื่อเตือนใจปล่อยวางความกังวล และกลับมารู้สึกว่าแม้ยังไม่รวยขึ้นเนี่ย แต่ใจเราเบาขึ้น นอนหลับได้ดีขึ้น หาเงินอย่างไม่ทุกข์ ใจเบานอนหลับสบายกันครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าพนักงานเจ้าของธุรกิจ หรือคนที่ยังไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เนี่ย จะหาเงินจากไหน คุณไม่จำเป็นต้องมีความรู้ธรรมะลึกซึ้ง ขอแค่คุณพร้อมที่จะฟังด้วยใจที่อ่อนโยน คลิปนี้จะไม่เร่งรีบนะครับ ไม่สอนให้ยึดติดกับความสำเร็จ แต่จะค่อยๆพาคุณนอนอย่างมีสติ รู้เท่าทันความอยาก รู้เท่าทันความกลัว เราเนี่ยไม่จำเป็นต้องเข้าใจทุกอย่างนะครับ แต่ฟังแล้ว ใจเราเนี่ย เข้าใจตัวเองมากขึ้น ก็เพียงพอแล้วครับ เราเนี่ยนะครับอาจจะคุ้นเคยกับคำว่าเงินไม่ใช่ทุกอย่างนะครับ แต่ในโลกของความเป็นจริงเนี่ยเราปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าเงินเนี่ย ก็จำเป็นมากนะครับ เงินไม่ใช่ศัตรูของธรรมะ และธรรมะก็ไม่ได้สอนให้เราทิ้งเงิน แต่สอนให้เราเนี่ยรู้จักใช้ รู้จักวาง ในทางพุทธะเนี่ยเงินเปรียบเสมือนเครื่องมือ เหมือนมีด ถ้าเราใช้ถูกทางเนี่ยมันก็หั่นผักได้ดี แต่ถ้าใจเราขาดสติ มันก็เป็นเหมือนอาวุธทำร้ายใจตัวเองได้เหมือนกัน พุทธะไม่เคยสอนให้รังเกียจเงิน แต่ท่านเตือนว่าอย่าให้เงินเป็นนายเรา ให้เราใช้เงินอย่างมีเมตตาครับ มีปัญญา มีสติ คนที่มีเงินมากเนี่ย แต่มีใจที่ไม่รู้จักวาง เขาก็ยังทุกข์ คนที่มีน้อย แต่รู้จักพอ เขาก็นอนหลับสบายนะครับ ลองนึกถึงแม่ค้าขายของในตลาดละกัน มีอยู่คนหนึ่งนะครับ เธอไม่ได้ร่ำรวยอะไรเลย แต่เธอแบ่งเงินเล็กๆน้อยๆไปซื้อข้าวให้คนเร่ร่อน เธอยิ้มได้ทั้งวันครับ เพราะรู้ว่าเงินที่หาได้เนี่ยมันมีคุณค่า เธอไม่ต้องรวยมาก แต่ใจของเธออิ่มครับ พุทธะบอกว่าใครมีปัญญาในการใช้เงิน คนนั้นย่อมมีความสุขมากกว่าคนที่มีเงินแต่ใช้ไม่เป็น อย่าให้เงินเป็นนายครับ แต่ให้เราเป็นนายของเงิน คืนนี้เนี่ยลองขอบคุณเงินทุกบาทที่ผ่านเข้ามาในชีวิตดูนะครับ แม้จะยังไม่พอใจ แต่ก็มีคุณค่าไม่น้อยเลย หายใจเข้าเนี่ยก็ให้คุณรู้สึกถึงความพอใจเล็กๆ หายใจออกก็วางความกลัวเรื่องเงินไว้ข้างหมอนครับ ความทุกข์จากเงินเนี่ยมันไม่ได้มาจากการไม่มีเงินนะครับแต่มันมาจากความอยากที่ไม่รู้จบ เราอยากได้มากขึ้นอยากเท่าคนอื่นอยากมีเหมือนเขาแต่ลืมถามใจว่าสิ่งที่มีอยู่วันนี้ มันไม่พอจริงๆหรือ บางคนเนี่ยมีบ้านมีรถมีครอบครัวแต่ก็ยังรู้สึกขาด ขาดเพราะใจยังอยากไม่รู้พอ อย่างเช่นชายคนหนึ่งเนี่ยมีรายได้เดือนละแสน แต่เขาไม่เคยนอนหลับเต็มตาครับเพราะกลัวว่าจะหาได้น้อยลง อีกคนนึงขายของได้วันละพันเดียว แต่หัวเราะกับลูกทุกวันเพราะเขารู้ว่าวันละพันของเขาเนี่ยมันก็ทำให้เขามีความสุขได้ คนแรกมีเงินมากแต่มีความสุขน้อย คนที่สองมีเงินน้อยแต่ใจเขามีพื้นที่มาก นี่แหละคือธรรมะที่อยู่ใกล้กว่าที่เราคิด ความทุกข์ไม่ได้เกิดจากการไม่มีเงินนะครับแต่เกิดจากไม่พอแม้มีเงินครับ ลองปล่อยใจดูนะครับไม่ต้องคิดว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะต้องหาเงินให้ได้เท่าไหร่ แต่ให้ใจได้อยู่กับลมหายใจของค่ำคืนนี้ที่เรายังมีชีวิตอยู่และยังพอมีหวัง หลายคนเนี่ยเคยได้ยินคำว่าพอเพียงแต่รู้สึกว่าโอ๊ยมันฟังดูสวยงามเกินไป แต่แท้จริงแล้วเนี่ยความพอเพียงไม่ใช่เรื่องไกลตัวนะครับ มันเริ่มจากการพอใจในสิ่งที่พอมีก่อน แล้วค่อยพัฒนาไปเป็นการมีอย่างพอเพียง ความพอเพียงไม่ได้แปลว่าหยุดหาเงินนะครับแต่แปลว่ารู้จักขอบเขตของความต้องการ ถ้าทุกวันนี้เนี่ยเรารู้ว่าอะไรจำเป็นอะไรฟุ่มเฟือย เราก็จะเก็บเงินได้ดีขึ้นใช้เงินอย่างรู้คุณค่าและมีเวลาให้ใจได้พักบ้าง ยกตัวอย่างคุณยายคนหนึ่งครับอยู่ในบ้านไม้เก่าๆกับหลาน ทุกวันปลูกผักกินเองทำกับข้าวเองเธอไม่มีบัญชีธนาคารไม่มีบัตรเครดิตแต่เธอยิ้มได้ทุกวัน เพราะไม่เป็นหนี้ไม่ต้องกลัวหนี้ไม่ต้องกลัวโดนไล่ออก เธอไม่รวยเงินแต่เธอรวยใจ ผู้ที่รู้จักพอเนี่ยย่อมเป็นผู้ที่มีทรัพย์แม้ในยามขัดสน อย่าเพิ่งคิดนะครับว่าเราขาดอะไรให้เราคิดว่าเรายังเหลืออะไร และใช้สิ่งนั้นเป็นพลังทำให้ใจเราพอ ในโลกที่มันเต็มไปด้วยการแข่งขันเนี่ยหลายคนอาจจะเผลอคิดว่าถ้าไม่โกงไม่เอาเปรียบจะไปรอดไหม แต่นั่นเป็นเพราะว่าใจเรายังไม่มั่นคงพอครับ ธรรมะสอนว่าเงินที่ได้มาด้วยทางชอบธรรมเนี่ย คือเงินที่ให้ความเย็นกับใจครับ บางครั้งเราอาจจะได้เงินช้ากว่าเขาแต่มันไม่ทำให้เราต้องกังวลทุกวัน เพราะเราไม่ต้องหลบไม่ต้องโกหกไม่ต้องแบกความลับความกลัว ว่าจะถูกเปิดโปง อย่างเช่นแม่ค้าผลไม้คนหนึ่งนะครับ ไม่ใส่ลูกเน่าปนเข้าไปเลย ไม่กดเครื่องชั่ง ถึงแม้รายได้จะน้อยกว่าเจ้าอื่น แต่ลูกค้ารักแล้วก็ซื้อซ้ำทุกวัน เธออาจจะไม่ได้รวยเร็ว แต่เธอรวยนานและใจไม่เหนื่อย เพราะเธอรู้ว่าศีลที่รักษาไว้เนี่ยมันคือการปกป้องใจตัวเองให้มั่นคงครับ เงินที่ได้ด้วยศีลเนี่ยย่อมเย็นใจทั้งผู้ให้และผู้รับ เรามองย้อนรายได้ในวันนี้ดูสิครับ แล้วขอบคุณตัวเองที่ยังยืนหยัดอยู่บนทางที่ไม่เบียดเบียนใคร ศีลธรรมเนี่ยไม่ใช่ของล้าสมัยนะครับ แต่มันเป็นเกราะป้องกันใจเราท่ามกลางโลกที่แกว่งไกวเท่านั้นเอง เงินซื้อข้าวได้ แต่ซื้อเวลาชีวิตกลับคืนไม่ได้ครับ พ่อแม่บางคนเนี่ยวิ่งหาเงินจนลูกหลับ คนหนุ่มสาวหลายคนทำงาน 12 ชั่วโมงต่อวัน แต่ละวันผ่านไปเหมือนไม่เคยได้ใช้ชีวิตเลย หาเงินไม่ผิดครับ แต่ต้องไม่ลืมเหตุผลที่เราหาเงินด้วย เพราะเงินมีไว้เลี้ยงชีวิต ไม่ใช่ให้ชีวิตทำงานเพื่อเลี้ยงเงิน อย่างคนหนึ่งเนี่ยทำงานหนักจนเข้าโรงพยาบาล พอหมอบอกว่าพักเถอะหัวใจอ่อนแรงมากแล้ว เขาเพิ่งถามตัวเองว่าเงินที่ได้มาเนี่ยเอาไว้รักษาตัวใช่ไหม ชีวิตมีค่ากว่าเงินเสมอนะครับ ถ้าเราไม่อยู่เงินก็ไม่มีประโยชน์นะครับ ได้ทุกอย่างยกเว้นสุขภาพ มันไม่ใช่ชัยชนะที่แท้จริงนะครับ ถ้าใจเรายังวิ่งอยู่เนี่ย ก็ให้ลมหายใจพาใจกลับมานะครับ หายใจเข้าให้นึกถึงเรามีร่างกายที่ยังหายใจได้ หายใจออกก็ให้นึกถึงขอให้เราใช้ร่างกายนี้อย่างรู้คุณ พรุ่งนี้ยังมีโอกาสหาเงินครับ แต่คืนนี้เราต้องให้โอกาสร่างกายได้พักบ้าง ความเครียดจากเรื่องเงินเนี่ย มักจะมาในตอนกลางคืน ถูกไหมครับ กลางวันเนี่ยบางทีเราวิ่งกลางคืนเราคิด ยิ่งคิดยิ่งวนก็ยิ่งกังวล แต่ธรรมะไม่เคยหายไปไหนครับ มันรอให้เราหยุดแล้วใช้สติพิจารณาอย่างอ่อนโยน แทนที่จะถามว่าจะหาเงินจากไหน ลองเปลี่ยนเป็นเราพอมีอะไรอยู่แล้วบ้าง สติคือการหันกลับมาดูความจริงโดยไม่ตื่นตระหนก สมาธิคือที่พักของใจที่เหนื่อย และปัญญาก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้น เมื่อใจเราสงบ พอจะเห็นทางครับ ความเครียดเนี่ย มันไม่ได้มาจากเงิน แต่มันมาจากใจที่มันไปเกาะเงิน ก่อนนอนก็ขอให้เราหายใจเข้าอย่างรู้ตัว หายใจออกพร้อมกับความไว้ใจในชีวิต เงินไม่มาในคืนนี้ไม่เป็นไร ขอแค่เรายังมีใจที่พร้อมจะตื่นขึ้นในวันพรุ่งนี้ อย่างมั่นคงกว่าเดิม พุทธะเนี่ยนะครับไม่ได้สอนให้เราปล่อยชีวิตไปตามยถากรรม แต่สอนให้เรารู้จักบริหารทรัพย์อย่างมีปัญญา พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ในพระสูตรว่าผู้ฉลาดควรแบ่งทรัพย์ที่หามาได้เป็น4ส่วน 1ส่วนไว้ใช้จ่าย 2ส่วนใช้ลงทุนประกอบอาชีพ 1ส่วนเก็บไว้ใช้ยามจำเป็น หรืออีกแนวหนึ่งก็คือใช้แบ่งเก็บทำบุญ บางคนทำงานหนักมาก แต่ไม่มีระบบในการจัดการเรื่องเงินเลย เงินมาเท่าไหร่ก็หมดไปตามกระแส แล้วใจยิ่งเหนื่อยเพราะรู้สึกว่าเงินหายไปทั้งๆที่ยังไม่ได้ทันใช้เพื่อใจตัวเองเลย ทุกคนนะครับอยากมีเงิน แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะต้องรวย ในพุทธะความร่ำรวยเนี่ยไม่ใช่เป้าหมายสูงสุดนะครับ ความสงบความวางใจเป็นคือความมั่งคั่งที่แท้จริง คนที่ยึดติดกับความรวย มักเป็นคนที่กลัวจนตลอดเวลา ยิ่งรวยก็ยิ่งห่วง ยิ่งยึดยิ่งเหนื่อย เราจึงควรมีได้ครับ แต่ไม่ต้องยึด ให้เงินอยู่ในบัญชี แต่ใจอยู่กับปัจจุบันครับ อย่างมีตัวอย่างเรื่องหนึ่งนะครับ เล่าให้ฟัง มีพ่อค้าคนหนึ่งนะครับ ก็อายุ 50 แล้วล่ะ เคยร่ำรวย มีรถหรูหลายคัน พอวันหนึ่งเนี่ยธุรกิจล้ม เจ็บหนัก เพราะใจเขาผูกกับทรัพย์ไว้ทั้งหมด ต่อมาเขากลับมาขายของชิ้นเล็กๆครับ รายได้น้อยลง แต่เขากลับบอกว่าผมรวยใจมากกว่าตอนที่มีเงินสัก10 ล้านซะอีก เพราะตอนนี้เขาไม่กลัวเสียเงินครับ เขาไม่กลัวจน และไม่ผูกใจไว้กับสิ่งที่ไม่แน่นอน รวยก็ทุกข์ได้ ถ้าใจไม่รู้จักวาง สำหรับใครที่เป็นหนี้ หรือมีภาระการเงินหนักๆ อย่ารีบตีตราตัวเองว่าล้มเหลวนะครับ พุทธะไม่ได้ตำหนิคนเป็นหนี้เลย แต่เตือนให้เรารับผิดชอบอย่างไม่ทุกข์ นี่คือสิ่งที่ต้องเรียนรู้ครับ ไม่ใช่โทษ เราเรียนรู้ที่จะวางแผน เราเรียนรู้ที่จะตัดรายจ่าย และเราเรียนรู้ที่จะอดทนอย่างมีสติ นี่เนี่ยนะครับจำไว้นะครับว่ามันคือบทเรียน ไม่ใช่บ่วงกรรมถาวร หากคุณยังเป็นหนี้อยู่ก็ให้ขอบคุณตัวเองที่ยังไม่ล้มเลิก และขอให้คุณรู้ว่าแม้จะเดินช้า แต่คุณเดินอยู่ นั่นก็คือชัยชนะแล้วครับ หลายคนเนี่ย เมื่อถึงเวลานอนเนี่ยใจก็จะเริ่มวนคิดว่า วันนี้ยังไม่สำเร็จอะไรเลย ไอ้นั่นก็ค้าง อันนี้ก็ยังไม่เสร็จ นู่นนี่นั่นคิดไปกังวลเรื่อยเปื่อย หรือทำไมยังหาเงินได้น้อยอยู่ ความจริงเนี่ยนะครับ คือวันนี้คุณยังได้ใช้ชีวิตอยู่ คุณตื่นเช้ามาทำหน้าที่ของตัวเอง ดูแลครอบครัวพูดดีๆกับลูกค้า คุณไม่ได้ทำร้ายใคร คุณพยายามทำดีที่สุดแล้ว วันที่คุณทำได้ดีเนี่ยเท่ากับคุณได้กำไรชีวิตแล้วนะครับ คุณลองนึกถึงสิ่งที่คุณทำเต็มที่ไม่ต้องใหญ่โตแค่พูดดีหรือขอโทษใครสักคนหนึ่ง ยอมรับความพยายามของตัวเองครับ แล้วก็ปล่อยคำตำหนิของตัวเองลงเบาๆเราเนี่ย อาจจะมีครอบครัวที่รักมีมือที่ยังทำงานได้มีหลังคามีที่นอนมีลมหายใจที่ยังอุ่น สิ่งเหล่านี้เนี่ย คนอีกจำนวนมากไม่มีนะครับ แต่เราเนี่ยชอบมองข้ามเพราะกำลังไปไล่ตามสิ่งที่เรายังไม่มี เมื่อใดนะครับที่เรารู้สึกขอบคุณอะไรก็ตาม เมื่อนั้นใจจะหยุดกระวนกระวาย แทนที่จะคิดว่าเรายังไม่มีอะไร ขอให้ใจได้หยุดครับเพื่อมองดูว่าเรายังเหลืออะไรอยู่บ้างขอบคุณเตียงขอบคุณอากาศขอบคุณวันที่ผ่านไปโดยที่เรายังมีแรง สำหรับพรุ่งนี้ ก่อนที่ร่างกายจะหลับเนี่ยใจคนได้พักก่อนนะครับ และสิ่งที่หนักสุดในใจของหลายคนก็คือเรื่องเงินนั่นแหละ ปัญหาเงินเนี่ยมันไม่จบในคืนเดียวแต่ความทุกข์ที่ใจสร้างขึ้นจากการคิดซ้ำๆน่ะ มันวางได้ครับ เราไม่จำเป็นจะต้องแก้ทุกอย่างในคืนนี้ แค่ยอมให้ใจได้หลุดออกจากวงจรความคิดสักครู่หนึ่ง พักไว้ก่อน เหมือนวางห่อหินที่มันทับตัวเราไว้ข้างเตียงเนี่ยนะครับ บางคนเนี่ยติดหนี้มาก คือคืนเนี่ยนอนไม่หลับกลัวอนาคต แต่วันหนึ่งเนี่ยเชื่อไหมครับว่าเขาเปลี่ยนจากการคิดเนี่ยมาเป็นสวดมนต์ก่อนนอน ใจเขาก็ยังแก้ปัญหาได้ไม่ทั้งหมดหรอกครับ แต่เขาเริ่มหลับง่ายขึ้นแล้วก็ตื่นมาพร้อมกับพลังมากขึ้น เพราะเขาเข้าใจว่าการพักใจในคืนนี้เนี่ยจะช่วยให้พรุ่งนี้มีแรงสู้มากกว่าเดิมครับ เรื่องของพรุ่งนี้เนี่ยก็ให้พรุ่งนี้จัดการครับคืนนี้เราหายใจอยู่ตรงนี้อยู่กับลมหายใจที่สบายที่สุด ไม่ต้องรีบไม่ต้องแก้ไม่ต้องหนี ขอเพียงคืนนี้ให้ใจเราได้พักจริงๆ หลายคนเนี่ยเข้าใจผิดว่าศีลคือข้อบังคับที่เคร่งครัด แต่แท้จริงแล้วศีลก็คือขอบเขตแห่งความปลอดภัยของใจครับ เมื่อเราตั้งใจไม่พูดโกหกไม่เบียดเบียนไม่ละโมบ ใจเราก็ไม่ต้องหวาดระแวงไม่ต้องคอยหลบๆซ่อนๆเห็นไหมครับใจมันโล่งเบาแล้วก็มั่นคง สมาธิเนี่ย ก็ไม่ใช่เรื่องไกลตัว ไม่ใช่เรื่องของการนั่งขัดสมาธิเงียบๆเสมอไป แต่คือการอยู่กับสิ่งที่ทำอย่างแน่วแน่มันคือการอยู่กับปัจจุบันครับ ปัจจุบันอะไรก็คืออย่างเช่นคุณล้างจานเนี่ย คุณก็รู้ตัวว่าคุณกำลังล้างจาน เดิน คุณก็รู้ว่ากำลังเดิน แม้แต่หายใจคุณก็รู้ว่ากำลังหายใจ พอใจได้อยู่กับปัจจุบันเนี่ยใจมันจะไม่มีอนาคตไม่วนเรื่องอดีต เบาอย่างแท้จริงเลยนะครับ แล้วก็ ปัญญาเหมือนกัน นี่เราคุยกันเรื่องศีลสมาธิปัญญาเลยนะตามหลักเรื่องเงินเนี่ย ปัญญาก็ไม่ใช่แค่ความรู้ แต่คือการรู้ทันความคิด รู้ทันความอยาก เมื่อเราเริ่มรู้ว่าอะไรคือสิ่งจำเป็น อะไรคือสิ่งลวง ให้เราเหนื่อยเกินไป ใจเราเนี่ยจะหยุดวิ่งตามความอยากชั่วคราวครับ แล้วหันกลับมาถามว่า อะไรทำให้เราสุขอย่างแท้จริง ตลอดทั้งวันนะครับ เราอาจจะทำงานมาด้วยความเหนื่อยล้า วิ่งตามงานวิ่งตามเงิน วิ่งตามความคาดหวังของใครต่อใคร แต่คืนนี้เนี่ยเราขอวางทุกอย่างไว้ตรงนี้ชั่วคราว ขอแค่ใจได้กลับบ้าน บ้านที่ปลอดภัยอบอุ่น ไม่มีใครตัดสิน บ้านหลังนั้นอยู่ในใจเราเองเสมอครับ และคืนนี้เราจะพาใจกลับไปตรงนั้นกัน มีอะไรที่ผิดพลาดไป คุณก็ไม่จำเป็นต้องโทษตัวเอง มีอะไรที่ยังไม่สำเร็จ คุณก็ไม่ต้องเร่งรัด เพราะทุกคนเนี่ยล้วนอยู่ในกระบวนการการเรียนรู้ แม้พรุ่งนี้เนี่ยจะยังไม่มีคำตอบ แต่เรายังมีลมหายใจ และตราบใดที่ยังมีลมหายใจเนี่ยเราก็ยังมีโอกาสเสมอนะครับ คุณจินตนาการนะครับว่าความทุกข์เนี่ยมันเหมือนเมฆดำ คืนนี้เราแค่มองเมฆโดยไม่ต้องผลักไส ปล่อยให้มันลอยผ่านไปด้วยลมหายใจช้าๆ ใจจะค่อยๆโล่งโปร่งเบาและสงบ ต่อให้วันนี้เนี่ยมันมีแต่ปัญหารายจ่ายเยอะงานไม่เข้าเป้า แต่ขอให้คุณรู้ไว้ว่าทุกการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเริ่มที่ใจก่อนเสมอ เมื่อใจเริ่มสงบขึ้นวันพรุ่งนี้ก็จะค่อยๆเปลี่ยน ไม่ต้องพุ่งไม่ต้องรีบ แค่ใจเราพร้อมที่จะเดินครับ แม้จะช้าก็ยังเป็นทางที่มั่นคง ให้คุณนอนหลับด้วยใจที่วาง พรุ่งนี้ตื่นมาด้วยพลังใหม่ที่ไม่ต้องแบกอดีต โลกเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เปลี่ยนทันที แต่ใจคุณน่ะกำลังใจคุณน่ะมันแข็งแรงขึ้นทุกวันครับ ขอบคุณหัวใจของคุณที่ยังยิ้มได้แม้เหนื่อยนะครับ ขอบคุณตัวคุณเองที่ยังไม่ยอมแพ้แม้ผ่านเรื่องยากมานับไม่ถ้วน ขอบคุณที่ใช้เวลาในค่ำคืนนี้อยู่กับเสียงของเรา และอยู่กับตัวเองอย่างแท้จริง ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่สงบครับ อบอุ่นที่สุด และขอให้พรุ่งนี้ของคุณเนี่ยตื่นขึ้นมาพร้อมกับพลังใหม่ ที่กล้าจะรักตัวเองอีกครั้ง และกล้าเดินบนหนทางของตัวเองอย่างสง่างาม ขอบคุณที่รับฟังช่องธรรมะ 1111 ธรรมะง่ายๆไม่ซับซ้อน แต่เปลี่ยนชีวิตได้จริงกับเราในวันนี้นะครับ หวังว่าธรรมะที่แบ่งปันจะช่วยให้ใจของทุกคนเบาขึ้น สว่างขึ้นและมีกำลังใจในการใช้ชีวิตมากขึ้นนะครับ ถ้าชอบเนื้อหาก็รบกวนขอคนละไลค์คนละแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และถ้าหากทุกคนเห็นว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์ และอยากมีส่วนร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนรายการ เพื่อผลิตเนื้อหาที่มีประโยชน์เช่นนี้ออกมาเรื่อยๆ ก็สามารถร่วมสนับสนุนรายการด้วยการสแกน QR Code เพื่อสมทบทุนตามที่ปรากฏบนหน้าจอนี้ หรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่แคปชั่นใต้คลิปได้เลยนะครับ เสียงของจิตคือเข็มทิศของชีวิต เมื่อจิตเราสงบคำที่เรากล่าวซ้ำๆอย่างตั้งใจ ก็จะกลายเป็นพลังที่ส่งออกไปยังจักรวาล และจักรวาลย่อมตอบรับกลับมาด้วยสิ่งที่ตรงกับคลื่นพลังที่เราส่งออกไปครับ เช่นเดียวกัน หลักธรรมในพุทธะที่สอนให้เราฝึกจิต ให้จิตเป็นนายไม่ใช่ทาสของความคิด ฟุ้งซ่าน หวาดกลัวหรือความขาด เมื่อระวังใจให้ถูกตรงและมีสติ จิตก็จะดึงดูดทุกสิ่งที่เป็นธรรมชาติของความอุดมสมบูรณ์เข้ามาโดยไม่ต้องดิ้นรนครับ จึงเกิดเป็นงานที่เราตั้งใจทำนี้คือการรับทำเสียง affirmation และเสียงนำสมาธิแบบส่วนตัว ที่ออกแบบเฉพาะเจาะจงให้กับสิ่งที่คุณต้องการเปิดรับ ไม่ว่าจะเป็นเงิน โชคลาภ การงาน การเงิน สุขภาพ ความรัก หรือความมั่นใจ เราผสมผสานแนวทางพุทธะ การฝึกสติรู้กายรู้ใจ กับกฎแรงดึงดูดอย่างลงตัว เพื่อให้เสียงนี้เป็นเครื่องมือสื่อสารระหว่างคุณกับจักรวาล เป็นกระแสพลังที่เตือนคุณในทุกวัน ให้ใจกลับมาอยู่ที่จุดศูนย์กลางเดิมของความมั่งคั่ง และพอเพียง รับทำในรูปแบบไฟล์เสียงส่วนตัวเฉพาะคุณเท่านั้นนะครับ ฟังซ้ำได้ทุกวันทั้งตอนเช้าก่อนนอนหรือช่วงเวลาไหนที่คุณสะดวก ราคาเพียง 555 บาทต่อคลิป และพิเศษสุดคุ้ม 3 คลิปไม่ซ้ำ ทั้ง 3 ช่วงเวลานะครับ เช้า ก่อนนอน และควอนตัมจัมป์เพียง 999 บาทเท่านั้น สั่งทำได้ทันทีเพียงสแกน QR Code บนหน้าจอที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้ หรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมในแคปชั่นใต้คลิปนี้เลยครับ ทุกคลิปเราตั้งใจทำด้วยพลังแห่งเมตตาและสมาธิ เพื่อให้เสียงที่คุณได้ยินไม่ใช่แค่คำพูด ไม่ใช่ AI แต่คือการปลุกพลังจิต การฝึกเจตนาให้ตรงกับเป้าหมายที่คุณปรารถนา เสียงนี้อาจจะไม่ใช่แค่เสียงนะครับ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ที่คุณรออยู่ครับ และหากคุณกำลังมองหาพื้นที่ปลอดภัยทางใจ ที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ กำลังใจ พลังงานดีๆ ในทุกๆวัน เราขอเชิญชวนคุณเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของห้อง Line Open Chat นะครับ มหัศจรรย์แห่งชีวิต เป็นห้องแห่งการตื่นรู้และการเติบโต ที่นี่คือที่ที่ทุกคนสามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็น แบ่งปันประสบการณ์ ฝึกใจเปิดใจรับฟัง และส่งพลังดีๆให้กันและกัน ไม่ว่าคุณจะอยู่ในจุดไหนของชีวิตกำลังจะเริ่มต้นกำลังจะฟื้นตัว หรือกำลังมองหาแสงเล็กๆในใจ ที่นี่คุณไม่ต้องเดินลำพังครับ ในห้องนี้เรามีแรงบันดาลใจในทุกวัน ให้คุณฝึกใจให้อยู่กับปัจจุบัน และเชื่อมต่อกับพลังที่ดีงามในตัวเองอย่างสม่ำเสมอนะครับ สามารถเข้าร่วมได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเพียงสแกน QR Code บนหน้าจอในขณะนี้ หรือเข้าไปที่ Line Open Chat นะครับ พิมพ์คำว่ามหัศจรรย์แห่งชีวิต หรือดูรายละเอียดที่ใต้แคปชั่นใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ขอเพียงคุณเปิดใจ เราก็จะก้าวไปด้วยกันอย่างอ่อนโยน แต่มั่นคง บนเส้นทางแห่งการรู้จักตัวเอง และการใช้ชีวิตด้วยความหมาย เพราะชีวิตไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ แต่เต็มไปด้วยความรัก ความเข้าใจและความหวัง ก็พอแล้วครับ ขอให้ทุกคนมีจิตใจที่สงบเบิกบานและมั่นคง แม้โลกจะวุ่นวายแต่ใจเราเลือกได้ ให้ธรรมะเป็นที่พึ่ง ให้ใจเป็นที่พัก แล้วทุกวันของชีวิตจะกลายเป็นของขวัญที่มีความหมายเสมอ พบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณครับ